มาเฉินตู songmont สาขานี้เลยจ้ะ ไอ เอฟ เอส ชั้นสี่ โอ้เดินเข้ามาเห็นหน้าคนขาย เราจะวูบ คือเกลี้ยงเกลามาก คือเห็นหน้าก็เดินตามแล้วว่า อยากให้ซื้ออะไร พี่ซื้อให้หมดเลยจ้ะ <laughs> แต่นางดีมากเลยนะ
โอ้โหตู่
นางเข้าไปหาของใน store ตามที่เราต้องการทุกอย่างค่ะเพื่อนฉันอยากได้ใบไหน
อ๋อ
นางก็จัดหามาให้ทุกรูปแบบ และที่สำคัญ อยากจะลอง อยากจะหิ้ว อยากจะแอคท่าถ่ายรูปอะไร นางก็ไม่บ่นไม่ว่าเลยสักนิด ให้ใจเต็มที่บริการเต็มที่จ้า และแล้วเพื่อนฉันก็ตัดสินใจซื้อนางใบแรก นางค่อยๆทะนุถนอม ค่อยๆเปิดออกมา โอ้โห
โอเคเช็ค
ทะนุถนอมมากจ้า โอเค แค่ present ก็จ่ายแล้วจ้า
new one ค่ะมาดาม
<laughs> ใบแรกผ่านไป ใบที่สองตามมา เหมือนซื้อตามแบบ
ไม่เป็นไร
คนขายอะ
กอดได้มะ
<laughs> ดูดิ นางยิ้มให้เบาๆก็เอาละจ้ะ
ว้าว good เอาเอาเลยตู่หยิบเลย
พร้อมเปย์ <laughs> และของนางดูสิ
ตู่คะหยิบเลยค่ะ
มาอีกใบ
มาดามโอ้โหมาดาม
จ่ายจ้ะจ่าย <laughs> ยังไงก็จ่าย ยังไงก็โดน อีป้า
จับมือคนขายแล้วเนี่ย
ส่วนตัวฉันเองอยากจะซื้อตามเพื่อน แต่ผัวเห็นแล้วโดนเตะแน่ คืนจ้ะ จำใจคืน